ทั้งตัดใช้ ทั้งขุดแยกกอไปปลูก ก็ยังมีหน่อเกิดเยอะแยะ ไปดูกันเลยครับว่าเกิดกี่หน่อครับ นี่คือแนวไผ่ซางหม่นนะครับ ผมปลูกไว้แค่แปดต้น อายุ สาม ปีนะครับ ไผ่นี่เป็นต้นไม้ที่ให้คุณมากครับ ใช้กิ่งค้ำยันต้นกล้วย ทำแนวรั้วหรือใช้เป็นไม้ค้างได้หลากหลายมากเลยครับ แล้วก็ไผ่ซางหม่นเนี่ยเป็นไผ่ที่ลำต้นเขาค่อนข้างจะตรง แล้วก็มีพวกกิ่งนะฮะ กิ่งที่เกะกะนี่น้อยมากครับ น้อยมาก ทำให้ไม่รกครับ ไม่ต้องสางเยอะ แล้วมาดูครับ นี่คืออาหารที่คุ้มค่าจริงๆ เดี๋ยวจะนำให้ดูนะครับว่ามันมีกี่หน่อนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ นี่ฝนเพิ่งมานะครับเนี่ย นอกจากที่นั้นผมนี่ผมเพิ่งขุดแยกกอไปนะครับ ขุดเหง้าแยกกอไปปลูกด้านหลัง เดี๋ยวจะมีตามไปดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง พวกที่แยกกอ แล้วก็กิ่งเพิ่งเอามาใช้งานครับ ปลูกแค่สามปี ปลูกแค่แปดกอ ตั้งใจปลูกเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ไม่ได้ว่าปลูกเอาหน่อขายหรือเอากิ่งอะไรมากมาย ปลูกเป็นที่ต้านลม รับลม เป็นลานกลางเต็นท์ นี่ฮะ สวยๆของไร่ห้าดาว อย่างนั้นเลยครับ เราปลูกแต่ละอย่างเนี่ย เราไม่ต้องดูคนอื่นครับ ดูว่าเราเองเนี่ยใช้ประโยชน์อะไร แต่นี่คือผลพลอยได้ที่น่าชื่นใจมีความสุขมากๆเลยครับ ผมจะนับหน่อไม้เฉพาะ สองกอสุดท้ายนี้นะครับ ของไผ่ซางหม่นที่ไร่ห้าดาวครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับ นู่นอันนี้ใหญ่หน่อยครับ โอ้โห เบ้อเริ่มเลยฮะ สอง เย็นมาก เอ้ย เย็นมากๆนะครับ สอง สาม สามนะครับ อาจจะมีอีกนะ นี่ใช้มือนับนะครับ ไม่ได้ใช้ ใช้เสียมขุด สาม นี่ครับ มีอันนึงครับ อันที่สี่นี่ฮะ เนี่ย อันที่สี่นะครับ อยู่ฝั่งนั้น สี่ แล้วก็เริ่มเทิมเลยครับ อันที่ห้า กอที่ห้านะครับ กอที่หกกำลังขึ้นครับ หน่อที่หกครับ เรียกผิดต้องเรียกหน่อหก หกครับ และก็นู่นครับ หน่อที่เจ็ดข้างหลังครับ เจ็ด และยังมีอีกนี่ครับ แปดครับ โอ้โห ไผ่ซางหม่นแค่สองกอเล็กๆ อายุสามปีนะครับ ทั้งที่ผมสางออกไปเยอะแล้วนะครับเนี่ย ได้หน่อไม้ถึงแปดหน่อ นี่คือทรัพย์ในดินที่มีคุณค่ามากๆครับ กินไม่หมดหรอกครับเนี่ย ถ้าจะกินเดี๋ยวผมคงจะเก็บไว้เป็นกิ่งไว้ใช้งาน เอาไว้แยกกอแปดหน่อเนี่ย ถ้าเกิดข้ามปีก็แยกกอได้อีกกอละสองร้อย คิดเล่นๆก็แปดสองพันหกร้อยนะครับเนี่ย ในปีหน้าได้เงินพันหกร้อย ยังมีอีกตั้งหลายอันนะครับ นู่นครับ ยังมีอีกเยอะเลย เยอะเลยครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นครับ อันนี้สวยมากๆเลยครับ ไม่อยากเข้าใกล้นะ เห็นชัดๆนะฮะ สวยมากๆครับ นี่คือความสุขของคน ปลูกต้นไม้ปลูกไม้ป่านะครับ ใครปลูก ไผ่หน้าฝนฝนมาเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วก็ผมเพิ่ง แยกกอขุดแยกกอไปนะครับ แบบง่ายๆลูกทุ่งเลยครับ ปีนี้เป็นปีแรกไผ่ซางหม่นเนี่ยทั้งที่ขุดแยกกอ ปล่อยทิ้งไว้ริมรั้วอย่างนี้นะครับ แต่ ได้ประโยชน์มาก ได้ร่มเงา ได้ที่กางเต็นท์ ได้ไม้ไว้ใช้ ได้หน่อไม้ไว้กิน ถ้าจะกินนะครับ แต่ผมยังไม่เคยกินเลยครับ เพราะว่าผมต้องการจะให้เขาเป็น กิ่ง แล้วก็แยกกิ่งไปไปปลูก ไปดูกันครับว่าที่ผมแยกไปปลูกเป็นต้นเนี่ย
อ้าวเคาะเลยครับ
เขาเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อคลิปที่แล้วผมนำไผ่ จริงๆไผ่มีเยอะนะฮะนี่มีไผ่ยักษ์น่าน
อ่า
ที่ไร่ห้าดาวไม่ได้มีแค่ไผ่ซางหม่นนะครับ
อ่าครับ
มีไผ่กิมซุงนี่ก็ปลูกไว้ครับที่หลัง ก่อนนี้คือบงหวานนะครับ บงหวานก็น่าจะมีหน่อ ต้องไปดูเดี๋ยวพอดีจะไปดู ส่วนนี้ก่อน แล้วก็ในส่วนนี้ครับตะไคร้หอมครับ เป็นทุ่งเลยครับที่เราทำสเปรย์ไล่ยุง ของแท้นะครับ สกัดเองที่นี่เลยครับ ไปดูไผ่กันต่อครับว่าที่เรา นำมาปลูกไว้กับคุณตาแย้น้องกั๊กเมื่อ ประมาณอาทิตย์ก่อนเองครับ ผมปลูกไว้น่าจะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนี่แหละครับ ตอนนี้เขาอยู่สบายกันหรือเปล่า ไม่ต้องซื้อแล้วครับ เมื่อก่อนนี้ผมซื้อแค่กิ่งนะฮะ เป็นถุงๆมาจากเกษตรแฟร์เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าไปซื้อกิ่งชำเล็กๆนะมาแค่ แปดสิบ บาทนะครับนี่เราซื้อประมาณร้อยกว่าต้นโตหน่อยนึง แต่วันนี้ครับโอ้โหนี่ครับคือแนวไผ่ซางหม่นที่เราเพาะขยายเองทั้งหมดเลยครับ อยู่ดีมีแฮงครับทุกต้น บางต้นเล็กต้นใหญ่เหมือนที่บอกนะครับ ว่าได้เพิ่งได้มาบ้างเพิ่งขุดเหง้ามาบ้างเหง้าเล็กเหง้าใหญ่บ้างแต่เป็นของเราเองหมดเลยครับ ไม่ต้องซื้อเลยครับ ตอนนี้ สิบเอ็ด ต้นแล้วนะครับ ก็กะว่าจะให้ได้สัก สิบห้า ต้น อาจจะถึง ยี่สิบ ต้นในปีนี้นะครับ ค่อยๆแยกไปเรื่อยๆ ตามกำลังที่มีครับ ไม่ต้องซื้อ ต้นพันธุ์แล้ว แล้วก็โตเร็วมากๆ โตเร็วมากๆ ก็หมายความว่า พอลงดินใส่กระถางนะครับ เขาโตเลย ผมก็เลยไม่ลงกระถางแล้วครับ ลงดินเลยครับนี่ ต้นนี้เพิ่งเพิ่งเอามาปลูกนะครับ เพิ่งขุดมาเองกับขุดกับมือตัวเองนะครับ อันนี้ มาปลูกแล้วเดี๋ยวคงดูเป็นอย่างไรนะครับ มีหลุมเตรียมไว้นะครับนี่อีกหลุมหนึ่ง นี่คือแนวไผ่ผมปลูกแนวนี้นะครับ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คอยดูครับว่าอีก สองสาม ปี ก็คงจะกลายเป็นแหล่งอาหาร ทางนู้นนะครับ ถ้าผมปลูกที่นู่น แปด ต้น แค่ แปด ต้นนะครับ ตรงนี้ผมจะปลูกสัก สิบหก ต้นดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> รับรองว่าจะเป็นแนวรั้วที่เป็น ไม้ใช้สอยแนวรั้วกันลม แนวรั้วกางเต็นท์ แล้วก็แนวรั้วที่เป็นหน่อไม้ อาหารไว้ให้กิน อย่างมีความสุข ถ้าใครมีที่นะครับ ใช้แค่แนวรั้วอย่างนี้ครับปลูกห่างๆได้นะครับ แต่ผมปลูกท่องเที่ยวครับ ปลูกเป็นร่มเงา ปลูกสวยงาม ก็เลยปลูกถี่ ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ละคนมีวิธีคิดไม่เหมือนกันครับ ไผ่ปลูกง่าย อย่าไปตั้งกติกาการปลูกไผ่มากมายอะไรครับ ผมแค่ปักเสียบไว้มันก็ขึ้นเหมือนเมื่อเมื่อคลิปก่อนที่เอามาให้ชม นี่ครับที่บอกว่าไผ่ เขาปลูกง่ายมากครับ นี่ไผ่ซางหม่นครับ แค่เรามาปักเป็นแนวรั้วนะครับเนี่ยแนวรั้วปลูกต้นไม้กลายเป็นหญ้าไปแล้วครับเนี่ยแต่ไผ่ขึ้นแล้วครับ สวยมาก ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะครับ ผมปลูกกระเจียวครับเนี่ยเป็นทุ่งเลย ต้นนี้ก็ขึ้นครับเนี่ยเห็นไหมฮะ แค่ปักแค่นี้ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ปลูกไผ่เนี่ยเราไม่ได้ใช้ความยากลำบากนะครับ ยังมีอีกครับเนี่ย เห็นไหมครับว่า กำลังติดแล้วครับ เยอะจริงๆครับ เยอะจริงๆ เขาปลูกง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ยังมีอีกหลายต้นครับ แค่ปักเป็นเสาเฉยๆ <laughs> ไม่ได้คิดจะปลูกอะไรนะครับ จริงๆก็ตั้งใจแอบๆปลูกไว้ในใจครับ นี่ฮะที่นิ้วผมนะครับ ได้แล้วครับ ตรงนี้อย่างน้อยๆก็ห้าต้น วิธีการปลูกที่ง่ายก็คือแค่ปักลงดินนะครับ ปักลงดินอย่างนี้ครับ ปักเป็นเสาเป็นอะไรเป็นแนว เราก็ได้ไผ่เยอะแยะเลย โอเคนะครับ ไม่ต้องกังวลเวลาปลูกไผ่ ง่ายจริงๆครับ ขอเพียงแค่ว่าปลูกให้ถูกฤดู ฤดูฝนอย่างนี้แหละครับ ฝนตกเราก็ไม่ต้องมานั่งรดน้ำ ขุดปักลงลึกประมาณสักคืบหนึ่งครับ ลึกคืบหนึ่ง ได้แนวคิดวิธีการง่ายๆกันนะครับ ท่านใดมีเวลาจะตอนกิ่งปักชำก็ตามสะดวกเลยครับ แต่ผมเองผมไม่ได้มีเวลาหลักอยู่สวนตลอดเวลานะครับ ต้องทำหลายๆอย่าง ก็ปลูกง่ายๆอย่างนี้ ยิ่งง่ายยิ่งมีความสุข นะครับ แล้วก็นำเวลาไปพัฒนาส่วนอื่นๆครับในการสร้างสรรค์แผนงาน การแปรรูปต่างๆเพิ่มเติม เราเลือกปลูก ต้นไม้ที่ปลูกง่าย ทำให้เรามีเวลาเหลือ นี่คือสิ่งหนึ่งครับที่มีคุณค่าทั้งต้นก็คือต้นไผ่ นำมาให้ชมฝากเป็นภาพน่ารักอย่างนี้นะครับ เผื่อใครได้ไอเดีย มีที่ว่างๆไผ่ซางหม่นเลยครับที่ผมปลูกเนี่ย แล้วก็ไผ่อื่นๆกำลังจะตามมาในอนาคตนะครับ ขอจบไว้ที่ไผ่ปักทิ้ง <laughs> ไผ่ปักทิ้งนะฮะไม่ปักกิ่ง ปักทิ้งก็เกิดอย่างไผ่ซางหม่นที่ไร่ห้าดาว ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ subscribe เป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
Rai5Dao ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล แอท Rai5Dao อย่าลืม A วงกลมนะครับคำว่า แอดสำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะทาง ไลน์ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ไร่ห้าดาว กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จากไร่ห้าดาว